สั่งมาแล้วกล้องติดรถยนต์นะครับ เมื่อวานเนี่ยโดนรถ10 ล้อเบียดแล้วหนีจับไม่ได้ ดูสิรถพังหมดเลย เลยตัดสินใจสั่งซื้อกล้องวงจรปิด กล้องติดรถยนต์มา แถม memory card 32 จิก กล้องมันอยู่ตรงไหนแล้วกล้องมันแค่นี้เหรอเนี่ยมันนิดเดียวเองนะ มันเป็นกล้องติดรถยนต์ ที่ใช้บันทึกผ่านมือถือนะครับ จะไม่มีตัวกล้องในนั้นเลยเนี่ย มันแค่กล้องหน้านี่กล้องหลังไม่มีเนี่ย มันแค่กล้องหน้าตัวเดียว โอ้ยจะเป็นบันทึกหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้แล้ว โอ้นึกว่าซื้อมันมีกล้องหน้าหลังมาให้ โอ้ยมีกล้องหน้ากล้องเดียว เท่าไหร่อ่ะเนี่ย 1,000 บาท 990 บาท มีกล้องหน้าตัวเดียว มันดูผ่านมือถือ อ๋อมันใช้มือถือในการเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยมีแค่กล้อง ต้องรับไวไฟด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยคนนึกว่ามีกล้องหลังด้วยกล้องหลังไม่มี โอ้ยตายละอุตส่าห์ซื้อมาว่าจะ มีกล้องหลังติดมาด้วยก็ไม่มีกล้องหลังให้ ดูผิดพลาดไปนิดหนึ่งอันนี้ไม่มีกล้องหลังเลย มีกล้องหน้าตัวเดียว เอาไว้จับ รถ ข้างหน้าเฉยๆแล้วเนี่ย โอ้ ซื้อมาแล้วติดก็ติด ติดยังไงวะเนี่ย ต้องสแกน คู่มืออ่านคู่มือ อันนี้อะไร คู่มือการใช้งานอะไรเนี่ย เพิ่มเพื่อนรับสิทธิ์ต่อ พิเศษ สแกน ไม่มีกล้องหลัง <laughs> ติดแต่กล้องหน้าอย่างเดียว โอ้ย เดี๋ยวก็จะมีกล้องหลัง ดูรถดิ พังหมดเลยอ่ะ โอ้ 10 ล้อมันเบียดมันก็หนีอ่ะ โอ้ ข้างๆก็พังหมดเลยเนี่ย เมื่อวานนี้ก็กระจกนี่ก็หักเลย ซื้อมาใหม่ ซื้อเสียงกงมาใส่ใหม่ เป็นรอยหมดเลย โอ้ย เนาะ ตุง แม่ย่านางเอ้ย แม่ย่านางเอ้ย ขอรางวัลที่ 1 เด้องวดนี้ จะได้มาซ่อม นี่มันก็ปิดไม่ดีด้วย ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย ดีล้อมันไม่เบี้ยว สงสัย โอ้ โดนขอบนี่ด้วย โอ้ แม็กดี แม็กไม่เสียเนาะเนี่ย ดูสิ ปิดก็ไม่ค่อยสนิทด้วย เหมือนเดิมแล้วครับนี่ ทำสีทำนี้ใหม่ โอ้ น่าจะหมดเยอะแล้วเนี่ย เป็นหมื่นกว่าเนี่ย ดูสิ บุบมาเลย ข้างหน้ายังไม่เท่าไหร่นะ ดึงออกทำสีใหม่ เมื่อวานนี้กระจกตรงนี้พับหมดเลยอะ นี่ของเก่ามันเมื่อวานที่โดนชน หักหมดเลย ขาหักเลยอะ นี่ เมื่อวานไปซื้อที่เซียงกงมาใส่ ถึงจะขับได้ พังหมดเลย ไปทำสีใหม่หมดเยอะเลยเนี่ย กระจกไม่แตก แต่ว่าขอบมันแตกอะ พลาดเคราะห์ไป รถที่มันชนเราอะ ให้มันเอา ถ้าเรามีเคราะห์อะไรก็มันมาเอาเคราะห์เราไปหมดแล้ว ขอให้มีโชคเด้อ แม่ย่านางเอ้ย เปิดรับโชคเด้อบัดนี้